กินรีเป็นอามนุษย์ในป่าหิมพานต์ร่างกายท่อนบนเป็นมนุษย์ท่อนล่างเป็นนก มีปีกบินได้นะคะ ตามตำนานเล่าว่าอาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์เชิงเขาไกรลาศนับเป็นอมนุษย์ที่มีปรากฏในงานศิลปะของไทยเป็นจำนวนมาก ส่วนในวรรณคดีของไทยนะคะ ก็ได้มีการอ้างถึงกินรีด้วยเช่นกัน ในวรรณกรรมไทยนะคะ ที่ได้พูดถึงกินรีที่โด่งดังมากที่สุดก็เป็นเรื่องของพระสุทนมโนรา ซึ่งตัวนางเอกนะคะจะเป็นนางกินรีมาจากป่าหิมพานต์และถูกจับได้เมื่อลงเล่นน้ำในสระจนต้องกลายมาเป็นพระมเหสีของพระสุทนผู้เป็นมนุษย์นะคะ และก็ถูกกลั่นแกล้งให้ถูกเผาทั้งเป็น แต่ว่านางกินรีก็ได้ใช้อุบายหลอกขอปีกหางที่ถูกยึดไว้และบินหนีรอดออกมาได้ ซึ่งในภายหลังนะคะ พระสุทนออกติดตามไปยังป่าหิมพานต์และได้พบกันในที่สุด นาฏกรรมในเรื่องนี้นะคะ มีหลายชุดที่มีชื่อเสียงเป็นที่แพร่หลายอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือ 1. ชุดมโนรา พิธีบูชายัญ ระบำกินรีร่อน และระบำไกรลาศสำเริง ใครที่อยากรู้เรื่องของกินรีมากกว่านี้นะคะ สามารถหาวรรณกรรมของไทยมาอ่านได้ค่ะ